หนูทดลอง Little Explorers
หลังจากรู้พื้นฐานไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการล้างมือให้สะอาด เตรียมของจัดจานให้สวยงาม ตอนนี้เชฟชาบูและเชฟธิดาพร้อมแล้วค่ะสำหรับการทำเมนูจริง
เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำแพนเค้กกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ผสมแป้งแพนเค้กเองด้วยนะ ตอนนี้ก็จะมีแป้งที่เตรียมเอาไว้ให้นะครับ มีไข่ไก่ แล้วก็อะไรครับ
นม
โอเค เก่งมาก ตอกไข่ใส่ในชามนี้ ไหนดูซิว่าทั้งสองคนตอกไข่ได้ไหม
ปอกไข่
ไม่เอาเปลือกนะเอาแต่ไข่นะ
มา ใช่
ได้ไหม ทำได้ไหมอ่าเฮ้ยชาบูอ่าเดี๋ยวรอน้องก่อนนะ อ่ะ
สวยจิ๊บเลยอ่ะ
ธิดาทำไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ
ดูปวด
อย่างนี้ เสร็จแล้วเอาไข่ใส่กับนม ใส่เลยค่ะ เทไข่ใส่นมเออ
อุ้ย แล้วคนไหมคะ
คนเบาๆนะ ค่อยๆคนให้ไข่มันแตก
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่
อ๋อเนี่ยต้องจิ้มจิ้มก่อนใช่ไหม
ใช่ แล้วต้องจิ้มจิ้มให้ไข่แดงเขาแตก อันนี้เป็นของเปียกใช่ไหม อันนี้ของแห้ง เราของเปียกผสมกัน
ป๊าป๊ามันเปื้อน
แล้วก็ใส่ของแห้งไม่เป็นไรค่ะ
ป๊าป๊ามันเปื้อน
ก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลายเป็นสีส้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จากสีขาวกลายเป็นสีส้มอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมนี่
มันคือเวทมนต์
ใช่
ใช่มันคือเวทมนต์
เห็นไหม
สนุก
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ เอ้ย เก่งมากอ่า
โว้
มันเข้ากันหรือยังคะ
ว
เข้ากันแล้ว เสร็จแล้ว เทนมใส่ลงไปในแป้ง ใส่เลย เทลงไปเลย
อุ้ย แล้วก็คนเหรอคะ
ใช่ แล้วก็คนให้เข้ากัน
เอ้า
มันจะหนักนิดนึง เราคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเข้า
อย่างนี้เหรอคะ
เอ้ย ชาบูเก่งมาก
แบบนี้เหรอให้แป้งมันหายไปอ่ะ
ใช่ เราต้องคนให้
ทุก
อ๋อ
แป้ง
คนเร็วอ้า
ให้มันเข้ากัน
แป้งกับนมเนี่ยผสมกัน
เปื่อย
ให้มันผสมกันอุ้ยสีเหมือนแพนเค้กเลยค่ะ
อ้าว ใช่ มันก็คือแป้งแพน
เสียวมันแบบสีเนื้อเนื้อ
ไหนดูสิ นี่ตรงนี้เห็นไหมมันติดขอบขอบเราต้องปาดนี่ ปาดตรงขอบเขานี่เห็นนะ
ได
มันมีแป้งอยู่เห็นนะ
้ได้
เออ อย่ายกสูง เดี๋ยวหก <laughs> อดกินนะ เก่งมากเลย เนี่ย เท่านี้ เราก็ได้แป้งแพนเค้กแล้ว
ไอ้เบื่อแล้วมั้งป๊าป๊า
หอมกลิ่นเหมือนไข่เลย
ใช่ เพราะว่าเราใส่ไข่ใส่นมลงไปไง อันนี้ก็คือจำได้ไหมที่บอกว่าอันนี้คือมิสอังคลาจำได้ไหมมิสอังคลา
อันทราคืออะไรเหรอคะ
ก็คือของที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับที่จะขายในร้านอาหาร
อ๋อ วัตถุดิบวัตถุดิบ
วัตถุดิบใช่ คือเราต้องเตรียมเนี้ยเตรียมเอาไว้ก่อน แต่พอเวลาลูกค้าสั่งขอแพนเค้กหนึ่งจาน เราค่อยเอาอันเนี้ย ไปลงในเตาแพนเค้ก อันนี้พร้อมหรือยัง
พอแล้วครับแล้ว
เดี๋ยวลูกค้าจะสั่งแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องเอาลงเตาแล้วนะ
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว
หนูวางเลยนะ
ลงเตาแพนเค้กเลย อ่า โอเคครับ พร้อมไหม เชฟฝึกหัดทั้งคู่
พร้อมค่ะ
อ่ะอันนี้คือเตาแพนเค้กตอนนี้ร้อนนะ ห้ามจับ เสร็จแล้วพี่จะทาเนยให้
อู้ อยากทาทาทา
อ่ะ อ่ะให้ทาคนละหน่อย อ่ะอธิดาทาก่อน ทาทาบนเตาค่ะ
ทาตรงไหนอ่ะ
นิดนึง เห็นไหมมันร้อน เห็นไหมอ่ะ อ่ะให้พี่ชาบูทาบ้าง อ่ะเห็นไหมมันร้อน ระวังนะ
ระวังนะต้องจับไกลไกล ไกลไกล
อ่าไม่เป็นไร
อันนั้นแหละให้ฉันมา
อ่ามา
มาเอามามามา
อ่าไม่ไม่เป็นไร เพราะว่าบางทีเนยมันจะ มันจะกระโดดขึ้นมาได้ถ้ามันร้อนมากๆหอมไหม อันนี้คืออุปกรณ์
หอมเลยปะ
อ่า ชาบู
Thank you
อ่าที่นั่น เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่แพนเค้ก ชาบูทางนี้ธิดาทางนี้โอเคไหม
สามสองหนึ่งไป
โอเค
เอาเอาใกล้ๆเลย
มีอันนี้กลมสวย อ่ะพอก่อน เราต้องรอให้แพนเค้กเนี่ยสุก แล้วเดี๋ยวจะกลับแพนเค้กให้
และห้ามไปจิ้มกินด้วย
เราจะรู้ได้ยังไงว่าแพนเค้กเราเริ่มสุกแล้ว
เราต้องรอให้บาโบมันพองกันโอ้
เฮ้ย รู้ได้ไงธิดา
อะ
นี่เวลามันเป็นอย่างนี้เนี่ยจุดๆ
ใช่
เป็น bubble แปลว่า
ก็หนูดูจากอันเนี้ย
แปลว่ามันเริ่มสุกแล้ว
ใช่แปลว่ามันใกล้จะสุกแล้ว
แปลว่าเราสามารถ
อู้
พลิกเขาได้แล้
ว้า
วเห็นไหม
ว มันไม่อ่ะ
เอ้ย ตอนนี้กินมันหอมน่ากินนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมหอมไหม
หอมมาก
น่ากินไหม หิวยัง
หิวแล้วอ่ะหิวแบบ
ไม่กินแต่ว่าหนูไม่หิวเพราะหนูกินกล้วยมาละเพราะหนูกินกล้วยมาละ
<laughs> ชาบูหิวหรือยังคะ อ้าว กล้วย ที่เราหั่นเมื่อกี้เปล่า
เออ
รู้ไหมว่าว่าให้หั่นไว้ทำอะไร
หัดไว้กินหัดไว้กิน
หันไปเอาไว้ตกแต่ง
จริงๆแล้วกล้วยเอาไว้ตกแต่งนะ ถ้ากินหมดแล้วจะทำยังไง
ก็ก็อดตกแต่ง
เดี๋ยวจะแบ่งของชาบูใส่จานไว้ก่อนนะ
อุ้ย
อันนี้ของชาบูใช่ไหม
หนูขอทำอีกอันนึงหนูอันนี้อันนี้คำนึงขอทำ
อ่านได้ไหม อ่านระวังนะ อ่าน
ระวังนะชาบู
<laughs> โอเค พอได้ โอเค เชฟฝึกหัดทั้งสองตอนนี้ได้เวลาตกแต่งจานก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้ว พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แล้วกล้วยกล้วยที่เราเตรียมไว้อยู่ไหน แล้วของชาบูล่ะ
ไม่กินแต่ว่าหนูไม่หิวเพราะหนูกินกล้วยมาละเพราะหนูกินกล้วยมาละ
ชาบูหิวหรือยังคะ ของชาบูอยู่ไหน นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ตอนเดี๋ยวก่อน ตอนหั่นมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันหดอ่ะ
เขากินไปแล้วเขาก็
ไอ้กินเลยเลย
อ๋อเขากินหมด เราแอบกินของที่จะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงอ่ะ เราแอบกินก่อนไม่ได้นะ อืม ก็ใช้เท่านี้ไป อ่ะ ตกแต่งได้ มีซอสช็อกโกแลตให้ มีซอสเบอร์รี่ให้ด้วย แล้วก็มี sprinkle
สติกเกอร์
น้ำตาลไอซิ่ง โรยน้ำตาลไอซิ่งเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอย่างนี้นะ
โรยแป้ง
อย่างนี้นะ
อยากรู้อ่ะป๊าป๊า
โลกโลก
เออ เห็นไหม อ่า แล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยก่อนที่จะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าตกแต่งให้สวยงาม
หนูจะแต่งเลยนะ
เอ้ยอย่าแอบกิน เวลาทำงานห้ามแอบกิน เวลาทำงานอย่าแอบกิน อ่า ตกแต่งให้สวยงาม โอเค เพราะว่าอาหารเนี่ยนอกจากรสชาติอร่อยแล้วหน้าตาต้องสวยงามด้วย
กังกุลิกุลิกุ
เห็นไหม
แพนเค้กของสองเชฟจิ๋ว เอ๊ดูท่าทางไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ย แต่ว่าน้องๆก็ดูสนุกแล้วก็ภูมิใจกันสุดๆเลยค่ะ
เอาละทั้งคู่เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งกินนะ อย่าเพิ่งกินนะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปให้กรรมการช่วยกันตัดสินก่อน
และนี่ก็คือทีมงานของเราค่ะ พร้อมจะช่วยตัดสินแพนเค้กน่ากินของทั้งสองเชฟจิ๋วกันแล้ว
อ่า เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ฝึกเป็นเชฟ ฝีมือพอๆกันเลยนะ เออ เป็นไงสนุกไหมทั้งคู่
สนุกค่ะ
สนุก
สนุกมากเลยสนุกมาก
สนุกว่าทำกับข้าวสนุกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค เออ
วันนี้การฝึกงานของหนูผ่านไหมคะ
เออจะผ่านนี้ไหมให้หั่นของก็หั่นได้นะ แต่ว่าปัญหาคือ
แต่ว่ากินกล้วยไป
ใช่เขากินไปหมดเลย ลูกค้าไม่ทันได้กินเลยอ่ะ เชฟกินหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่
ลูกค้าก็หิวสินะ แต่ก็ ไม่เป็นไร ให้ผ่านก็ได้ ให้ผ่านก็ได้ เออ เก่งมาก แล้วก็อย่าลืมนะ เป็นเชฟเนี่ย อย่างที่บอก นอกเหนือจากการทำอาหารแล้ว ความสะอาดสำคัญที่สุด เพราะว่าเราต้องทำอาหารให้คนกิน ถ้าเราไม่สะอาด คนกินจะปวดท้อง จะไม่สบาย ถูกต้องไหม อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสะอาดสำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องฝึกความสะอาดเยอะๆ ล้างมือ ตัดเล็บให้เรียบร้อยนะ อ่า เล็บยาวไหม เอ๊ะ เห็นไหม ถ้าใครที่อยากเป็นเชฟเนี่ย ตอนอยู่บ้านก็ลองช่วยคุณพ่อคุณแม่หยิบจับนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยได้นะ จะได้เป็นนิสัยติดตัว เราจะได้รักการทำอาหาร โอเคไหมอืม
เดี๋ยวจะใช้วิธีที่พี่ตูนสอนเนี่ยใช้หมดเลยค่ะ
อ๋อ ไปช่วยที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณพี่ตูนมากเลยนะคะที่สอนหนูการเป็นเชฟ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากยินดีครับ
ค่ะคุณ
สนุกสนานมาก
ช่วงหน้าเราชมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และนี่ก็คือภารกิจเชฟเด็กของน้องชาบูและน้องธิดาค่ะ สนุกได้ความรู้และทั้งสองคนยังบอกว่าอร่อยมากๆอีกด้วยนะคะ
พบกับความน่ารักสดใสของน้องๆ วัยคิ้วทั่วประเทศ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก ทุกวันเสาร์ เก้าโมงเช้า ทาง Amarinทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
วันนี้น้องชาบูพาเพื่อนๆไปดูโรงหนังสุดพิเศษ ที่ Kids Cinema นะคะ นี่นี่คืออะไรกันแน่เนี่ย มีทั้งบ้านบอลมีทั้งสไลเดอร์ ยังมีเตียงนุ่มด้วยมีหรือว่ามันคือสวนสวรรค์ โอ้สวนสวรรค์มาแล้วจ้า